คนที่กำลังตามหาหุ้นกู้นะคะ ฟังทางนี้เลย วันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นี้นะ TUC ค่ะ ไม่ค่อยคุ้นเลยใช่ไหม แต่ถ้าพูดว่าเป็นบริษัท True Move H Universal Communication เป็นหนึ่งในเครือ True Corporation นั่นเอง เขาได้ออกหุ้นกู้มาเป็นตัวเลือกให้เราได้ลงทุนกันอีกแล้วค่ะ รอบนี้ค่ะ ออกมาถึง สี่ ชุดเลย ให้นักลงทุนทั่วไปอย่างเราได้ลงทุนกันแล้ว คนที่พลาดคราวก่อนๆไป เพราะว่าเราลงทุนไม่ได้ ครั้งนี้มาแล้วค่ะ วันนี้หมิวก็จะมาเล่าให้ฟังนะ หุ้นกู้คราวนี้นะ ได้เครดิตเรตติ้งอยู่ที่ Triple B บวกค่ะ มีแนวโน้ม Positive ก็คือเป็นบวกด้วยนะ จัดโดย Fitch Rating ประเทศไทยค่ะ แล้ว Triple B บวกเนี่ยมันสำคัญยังไง มันก็ถือเป็น Investment Grade เนาะ ลงทุนได้ค่ะ เคยคุยกันไปแล้วถึงเรื่องนี้ถูกไหม คราวนี้ออกมาถึง สี่ อายุค่ะ เขาจะจ่ายดอกเบี้ยให้เราทุกๆ สาม เดือนเลยนะ แอบบอกกันค่ะ คราวนี้เรามีศัพท์ใหม่มาได้เรียนรู้กันด้วยนะ มาพูดกันถึงรายละเอียดสำหรับคนที่สนใจกันแล้วนะคะ เหตุผลที่หุ้นกู้ TUC ตัวนี้น่าสนใจนะ มี สี่ เหตุผลค่ะ เหตุผลที่ หนึ่ง ก็คือ เป็นหุ้นกู้ประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกัน ได้เครดิตเรตติ้งอยู่ที่ Triple B บวกก็คือสามารถลงทุนได้ จ่ายดอกเบี้ยให้เราทุกๆ สาม เดือน เพราะฉะนั้นนะ ก็ไม่ต้องรอนานๆอีกแล้ว และที่สำคัญค่ะเรตติ้งเนี้ยเป็นบวกด้วย นี่คือ สี่ เหตุผลที่มันน่าสนใจนะ แล้วดอกเบี้ยก็ค่อนข้างน่าสนใจนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนั่นก็คือมี สี่ อายุด้วยกันค่ะ ชุดที่ หนึ่ง นะคะ อายุ สอง ปีจ่ายดอกเบี้ย สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ชุดที่ สอง ค่ะ อายุ สาม ปีจ่ายดอกเบี้ยอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และชุดที่ สาม ค่ะ ให้ดอกเบี้ยถึง สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มีอายุ ห้า ปี และชุดที่ สี่ ค่ะ อายุ ห้า ปีกับ เก้า เดือน จ่ายดอกเบี้ยให้ถึง ห้าจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ดอกจันนิดนึงนะคะ ชุดที่ สาม กับชุดที่ สี่ เนี่ย เขาเรียกว่า callable bond ค่ะ ก็คือมีเงื่อนไขพิเศษที่ว่าสามารถไถ่ถอนได้เมื่ออายุเกิน หนึ่ง ปี หมายความว่ายังไง callable bond ก็คือสามารถเรียกให้มาไถ่ถอนได้ค่ะ หุ้นกู้เนี่ยจะมี สอง แบบเนาะ callable กับ putable นะคะ callable เนี่ยก็คือคนออกค่ะ เรียกว่าแบบเนี่ยฉันจะไถ่ถอนแล้วเอามาขายฉันเดี๋ยวนี้ อันนี้คือ callable putable ก็คือเรานะคะ เราสามารถบอกผู้ขายของเราว่าเราอะค่ะ ต้องการจะไถ่ถอนคืน ก็คือหมายถึงว่าช่วยมาซื้อฉันอ่ะอันนี้ก็คืออยากให้ชัดเจนกัน แบบนี้เป็น callable นะคะ ก็คือทาง True Move เนี่ยเขาสามารถที่จะไถ่ถอนก่อนได้ ถ้าเมื่อพ้นไปแล้ว หนึ่ง ปีนะ อันนี้เป็น condition นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการจะซื้อชุดที่ สาม หรือชุดที่ สี่ ที่มีอายุ ห้า ปี ให้ดอกเบี้ย สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ กับอายุ ห้า ปี เก้า เดือนที่ให้ดอกเบี้ย ห้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ต้องพิจารณาเงื่อนไขนี้ด้วยนะ แล้วตอนนี้แต่ถ้าสนใจเนี่ยจะซื้อยังไงนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ เงินลงทุนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท ทวีคูณทีละ หนึ่งแสน ตอนนี้สนใจแล้ว แล้วต้องไปซื้อที่ไหนนะคะ ง่ายๆเลย เปิด True Wallet ที่เราใช้ขึ้นมา สามารถจองซื้อได้เลยตั้งแต่วันที่ สิบสาม แปดโมงครึ่งเป็นต้นไปนะคะ จนถึงวันที่ สิบห้า บ่ายสามโมงครึ่ง แต่ถ้าสมมุติว่าใช้ True Wallet ไม่สะดวกนะคะ สามารถจองซื้อผ่าน หก ช่องทางธนาคารค่ะ ได้แก่ธนาคารกรุงเทพ กสิกรไทย ไทยพาณิชย์ ซี ไอ เอ็ม บี เกียรตินาคิน แล้วก็ทหารไทยธนชาติค่ะ สะดวกอันไหนก็ไปจองซื้อกันได้เลยนะคะ ลองดูกันเนาะ วันนี้หมิวเอามาฝากแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจ คอมเมนต์มาคุยกับหมิว แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย